ขอบเลยครับเขาตั้งใจมาก เขาตั้งใจที่จะถูไปตามขอบ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่รอแล้วนะเนี่ย
ช่วยเปิดให้
อืม
นี่เนาะช่วยเปิดหน่อย
ครับ
โดนปั๊บเขาจะบิดช่วยเพื่อจะช่วยเรา ให้คราบมันออกง่าย อ่า
วันนี้ก็
ไปหาที่ลอกคราบก่อน
เอ่อเราจะ
โอ้โหกำลังจะลอกเลยเนี่ย
ช่วยลอกคราบให้กับ
งั้นพ่อไม่ช่วยนะ
บิ๊กฟุต
ให้พ่อช่วยป่ะล่ะ หืม
เราสังเกตเขามาหลายวันแล้วนะครับก็
ลอกคราบแล้วโอเค
เขาถึงเวลาที่จะลอกแล้วเขาไม่ลอกสักทีก็เลยกะว่า
เริ่มลอกแล้ว โอเค
เราก็จะมาช่วยลอกนะครับ
มา
เนื่องจาก สภาพอากาศที่มันชื้น เนาะ ทำให้ไม่ยอมลอกสักทีถ้าปล่อยทิ้งไว้อาจจะทำให้ คราบเนี่ยมันติดตัวเขาอีกครับ อะไรอะไรออกแอกออกแอก
วันนี้มีมีแดดนิดๆใช่ครับ
อ๋อคราบเริ่มร่อนแล้วครับตามตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างล้างล้างคราบให้พี่ดู
จริงๆความตั้งใจของเราวันนี้ก็คือจะจะเปิด เปิดคราบที่จมูกให้เขาเลยนะครับแต่ตอนนี้ น่าจะ ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวเรารอดูว่าเขาจะลอกเองไหม เพราะว่าคราบในตามตัวเริ่มแตกแล้วนะครับ เจ้านี่คือบิ๊กฟุตนะครับ บิ๊กฟุต
เอาแล้วครับ ช่วยช่วยนิดนึง เอาช่วยนิดนึงป่ะ งั้นเราเองอ่ะ
นี่เราก็ต้องเฝ้าดูพฤติกรรมเขานะครับว่าเขาจะไป ออกจากรังแล้วไปลอกตรงไหนไหม
ลอกคราบไปถูไปลอก ถูไปถูนั่นน่ะถูเข้าไป ไป ไปจ้ะไป เนี่ย นี่คนไหนมาดูเลย เมื่อกี้ไปมาเลย นั่นแหละหลังจากกลับมาแล้วด้วยนะอาหารแปลกหายเดือน กลับมาได้สอง
กลับกลับมาในรอบเดือนเลย
เด็กแล้ว มาเลย เงี้ย วิ่งกันไป หาพี่ไม่กัด เข้าโรงพยาบาลก่อน นะ รู้สึกไหม
ตอนนี้บิ๊กฟุตก็กำลังเลื้อยหา ที่สำหรับ จะลอกคราบนะครับ กัปตันก็จะ ดูอยู่เงียบๆ เขาก็จะ เลื้อยหาพื้นที่สำหรับการถูนั่นเอง เราต้องใช้ ความเงียบพอสมควรในการ ไม่รบกวนเขานะครับ
กัดมือเรา
เราจะอ้าปากนะครับ เพื่อ เขาเรียกว่าเหมือนเบ่งในส่วนหัวส่วนกลาง เพื่อให้คราบ ในส่วนแรกก็คือส่วนที่จมูกนะครับในเปิดออกนั่นเอง
แก่
เสียงดัง
โอ้
นี่ครับเขาถูไปตามขอบเลยครับ เขาตั้งใจมาก
มันอยู่ที่แบบ ตรงกลาง
เขาตั้งใจที่จะถูไปตามขอบโอ้
ไม่มันจะ
แน่นอนมากครับนี่เลย
อยู่โรงเลี้ยงใช่ไหม แล้วมันก็จะมาหาที่นะ
พฤติกรรมเขา
มันไปกัดเอา
ขอบที่มีความคมนะครับเห็นไหมฮะ
แล้วก็ กัดเอามากัดเอามา
เนี่ยเรื่องเนี่ย ไม่ได้ขาดแซ่บรู้
ไปนู่นแล้วครับ เข้าซอกไปแล้ว นี่คือพฤติกรรมธรรมชาติเลยนะครับ เขาต้อง เนี่ยติด เท่านี้แล้ว
พี่ให้ของยี่ห้ออะไรวะ
นี่ก็ ถูมาที่อาจารย์ใหญ่แล้ว
ดีนะที่โดนโยก็โอเค ล้วงตายเลย
มานี่ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
แผ่แม่เบี้ยทำไม
บิ๊กฟุต
เราจะมีความสงสัยอยู่บ้าง เรื่องเธออยู่
โชว์ชูหัวเฉย
ชูหัวดู ว่าใครมาดูเรา
เออ ชูขึ้นสูง ชูชูขึ้นสูงลูกเออชูอีก เออชูชูสูงอ่ะชูขึ้นขึ้นอีก ชูขึ้นอีก
ขู่ด้วยอ่ะ
ชูขึ้นอีก ชูขึ้นอีกชูขึ้นสูงอีก ชูขึ้นสูงอีก เล่นดีๆดิเราเล่นไม่ค่อยดี
ดูแล้วน่าจะออกยาก ให้ออกเองทั้งหมดน่าจะยากแล้ว
ไป เข้าห้อง
ก็ ช่วยเลยดีกว่า เบ่งว่ะ แป๊บๆเดี๋ยวผมไปถ่ายหน้า แล้วก็ต้องช่วยเหมือนบิ๊กฟุตเอ้ยเหมือนชีโร่อีกแล้ว ดูครับนี่ภาพ รวมพลังเลย ที่เราต้องช่วยเพราะว่ามันก็จะออกไม่หมดนะครับให้เขาเลื้อยไปเลื้อยมา
เพราะว่าถ้าเราไม่ออก
ใช้เวลานานก็ต้องใช้น้ำช่วย
หน้าเขาไม่ออก
เราจะเปิดตรงส่วน คางก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ส่วนคางและส่วนจมูกนะครับ
จมูกกันเลย นี่ครับเราจะช่วยแบบนี้ ช่วยเปิดให้เขา
อืม
นี่เนาะช่วยเปิดหน่อย
อ่าโอเค
นี่ครับเราเปิดเขาแล้ว เปิดริมเลยครับเปิดริมที่ปากเลย นี่นะ ปั๊บลงปั๊บ พ่อจะเปิดให้ช่วย นี่เปิดตรงนี้ เปิดหน่อยนึงนะ ตรงข้ามจะเป็น บิด พอโดนปั๊บเขาจะบิดช่วยเพื่อจะช่วยเรา ให้คราบมันออกง่าย นี่ไงเห็นไหมครับอ่าที่ชีโร่เป็นเป็นลักษณะนี้เลยครับ คราบจะติดจมูกนะครับแล้วก็เนี่ยครับจะพอกแบบนี้ครับนี่เริ่มพอกแล้วครับ มันเลยเวลา
เรื่องข้างใน
มันเลยเวลาใช่ใช่ครับเดี๋ยวเราต้องต้อง
ขาวๆนะ
ต้องให้ออกให้หมด อันนี้เขาเริ่มเริ่มเริ่มลอกแล้ว พอหลุดแล้วเขาเริ่มลอกแล้ว เดี๋ยวเขาจะเริ่มเริ่มดันมือเรา เดี๋ยวเอาน้ำก่อน
น้ำช่วยก็จะออกง่ายขึ้น เฮ้ยพี่พุทธเดี๋ยวใจเย็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่รอแล้ว ไม่สะบัดเลย หาที่ถูอย่างเดียวเลย เกือบเหยีย
เดี๋ยวมาช่วย มา ไม่ต้องถู เดี๋ยวมาช่วยแล้ว พ่อทำโป่งให้ นี่ ขาออกยังขายังไม่ออก เออออก ข้างนึงออกยัง ออกแล้วโอเค ยัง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 ไม่ออก ขายังไม่ออกเออยังปึ๊ดอ่าหลุดแล้ว
อืมเปิด
เปิดไว้แล้ว
ส่วนหัวแล้วเปิดตาไปแล้ว
ข้างล่างข้างล่าง เยี่ยม โหเป็นแผลเห็นไหมครับเนี่ย
อื
กินนะครับเนี่ยครับ
มเนี่ยเริ่มกัด
คาบ ไปเลยเวลาครับ
อืม
กัดแล้วครับคาบกัดแล้ว
เริ่มคราบจะกัดเป็นแผลแล้วครับ
กัดตัวแล้ว ใช่ครับต้องช่วยกันแล้ว
มันเลยเวลาใช่ไหม
<coughs> เลยเวลา <coughs> รอเลยเวลามาสองวันแล้ว นี่เลยเป็นแผลแล้วเดี๋ยวต้องทายาอีก นี่ครับเราต้องช่วยเขานี่ครับ ดูนะครับตรงนู้นเป็นแผลแล้วตรงคอ คราบเหม็นมากเน่ามากครับ
<laughs> เริ่มนิ่งแล้ว เริ่มรู้มีคนช่วยแล้ว ยังไงล่ะ
อ่าเป็นสาเหตุของอากาศที่ ไม่เหมาะสำหรับการลอกคราบของงูนะครับ
อืม
อากาศปิดตลอดเลย นะครับไม่มีแสงแดด
ผล
ผลเสียให้กับงูมันเยอะมาก แล้วถ้าเกิดเขาอยู่กับธรรมชาติจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องไปหาแสงแดด เพื่อที่จะลอกคราบให้ได้ ถ้าเขาลอกคราบไปได้หมายถึงเขาต้องติดเชื้อ นะครับมีแผลแล้วก็ติดเชื้อเขาก็อาจจะเสียชีวิตได้ แล้วธรรมชาติของงูไม่ได้อยู่ง่ายๆนะครับ
อืม คุบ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 โอ้ยพยายามเลื้อยหนีเออพยายามเลื้อยแบบหาถู
พยายาม คือคือคือเราจับ เราจับตัวเขาเขาจะลอก เขาก็พยายามจะเลื้อยสู้กับเราเพื่อให้คราบหลุด มานี่ลูก
น้ำรัดช่วยไหม
อ่าได้นิดนึง เพราะมันลื่นมือเรา หมดแล้วตรงนู้นน่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันหมดแล้วลูกไม่ต้องไปถูไปตีแล้ว
ลากไปที่มา
อ้าวครับโอ้หลุดแล้ว เหลือหางนิดเดียว
สบายแล้ว
มาดูละ เหลือหางนิดเดียวปึ๊บโอ้โหเป็นแผลแล้ว เดี๋ยวเดียว
อืม ไป
ไปเลยเว้ย มันหลุดหมดแล้วลูก โอเค เขาบอกว่าใครเห็นงูลอกคราบเออลอกคราบจนสุดทางเขาบอกว่าจะจะถูกหวยทั้งหมดที่เนี่ยใจ
เยอะ มันไปนู่นแล้ว ไหนเข้าบ้านป่ะกลับเข้ามาป่ะ
เอา
กลับหรือไปตามนู้น
เอา
มาเข้ามาเข้ามาแล้วมานี่มา เอามานี่ไปนู่นอีกแล้วเดี๋ยวเลอะ
ไปตามมาดิ
เต็มเลยบิ๊กฟุต
พูดถามว่าลูก
ติดติดติด
เขาจะไปขัดตัว
อืม
ในบรรยากาศขัดตัวได้
ลองปล่อยสักหน่อยไหม
อะไรนะ
เออปล่อยไปเออลองดูว่าเขาจะไปทางไหน
ไปไปขัดตัว ขัดตัวเขาจะขัดตัว
นะครับเขาจะ เลื้อยเข้าไปในพงหญ้า เหมือนกับเจ้าชีโร่เมื่อก่อนเลย เวลาลอกคราบก็จะดันไปถูไปตามนู้นตามนี้เรื่อยๆหินบ้าง
ตัว ไปขัดไป ขัดไปเลยยุงกัดแล้วเนี่ย ยุงเยอะเลย เออ สมุนไพรอาบน้ำ ไหน นะครับพ่อ ดูดิแผลเป็นเยอะไหมเนี่ยโอ้แผลเป็นเยอะด้วยนะ
อาบน้ำไหม
ไปอาบน้ำดีกว่า
เอาช่องนี้ก่อน
ลากนะ อาบน้ำกัน ไปดิ ลากไปทางนี้ ไหนดีวะทางนี้แหละ ยัง <laughs> ยังไม่ใส่ปาก
อ่า
เออ
นี่ครับเขาตั้งขึ้นมาเองนะครับเนี่ย ดูครับดูเขาตั้งครับ
ให้น้ำไหลลง
อืม
เนี่ย